รู้สึกยังไงบ้างความ
ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ทา
โอเค
รู้สึก
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ยินดีมาก ๆ เลย ได้ร้องเพลง Girls Love ครั้งแรกนะคะ
อ่า
ครั้งแรกเป็น OST ค่ะสำหรับซีรีส์ Four Elements
เพลงเราเป็นไงบ้างคะมันเล่าเรื่องราวยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เขาให้โจทย์มาเขาก็บอกเลยว่าก็คือดินน้ำลมไฟ แล้วก็ต้องการให้ร้องเป็นภาษาอังกฤษ ต้องการ feel แบบอลังการอลังการเป็นแบบดิสนีย์ดิสนีย์
ค่ะ
จะแบบออเคสตราจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
เราก็ แทรกตัวเข้าไป
ต้องเป็นทาทาเลยสิ
ก็ใช่นะ
อ่า
ก็ใช่นะถึงได้รับที่จะร้องค่ะ
พอมันมาบวกกับเสียงร้องของเรา แล้วก็ภาพน้องๆที่เปิดตัววันนี้มัน feel มันเป็นยังไงบ้างพี่ทา
เป็นยังไงบ้าง
คือชื่นใจที่แบบในที่สุดก็มีคนได้ดึงเรามาร้องเพลงซีรีส์แบบนี้สักทีเพราะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ร้องเป็นวายหรือยูริไหมหรือจะมีใครนึกถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่พอที่เป็น girl power ก็ดีใจค่ะดีใจ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็มีแอบแบบเฮ้ย ฉันอยากร้องนะติดต่อฉัน
มี มีทั้งอยากร้องอยากเล่นเลยอย่างนี้ดีกว่าแต่เล่นก็คงเป็นต้องเป็นเล่นเป็นแม่ละมั้ง
อ่า เอาแล้ว อ่ะ
เล่นคงเป็นเล่นเป็นแม่
แสดงว่าเราก็แบบแอบเป็นแฟนมาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
คือดูค่ะต้องดูคือต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้อ่ะคือด้วยกระแสและหลาย ๆ อย่างเนอะมันมาค่ะก็ แล้วก็ดีละค่ะ LGBTQAI มากันให้ครบให้หมดเลย เราเปิดเผยกันแล้วนี่
แสดงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่อมาหลังจากนี้ทาทาก็พร้อมพิจารณาใช่ไหม
เมื่อกี้คุยหลังเวทีแล้วค่ะแน่
อ่า
จะมีข่าวดีบ้างไหมคะ
ข่าวดีเรื่องอะไรคะ
จะมี
ได้
ถ้าแต่งงานเนี่ยไม่มี
เล่น
เล่น
แน่ ๆ ค่ะ บอกเลย
เล่นเล่นซีรีส์
โอ้
ยูริ
ไม่ได้คิดถึงนะ แต่ว่าไม่ติดนะ เล่นได้
อ่า
เล่นได้หมดค่ะ สามารถแต่ว่าได้ร้องเพลงวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆแฟนคลับน่ารักมากแบบเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อ
อ่า
5 วันที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็กระแสก็ดีมากๆ แล้วก็ทุกคนก็มาชมกันในคอมเมนต์เยอะมากเลยขอบคุณนะคะ
หลายคนแบบอาจจะคิดถึงเสียงร้องของพี่ทาในไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะนี่ก็เป็น เพลงที่ไม่แบบไม่ได้ร้องนานมากถ้าเป็นเพลงของตัวเองอะนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเพลงใหม่ ก็เป็นในรอบหลายปีอะค่ะมี5-6 ปีอะ
หลัก 5-6 ปี
เกินหรือ10ก็ไม่รู้
อ่า
ค่ะ
วันนี้ก็เลยแบบว่าจัดเต็มเลย
จะเต็มค่ะจะเต็ม
อ่า
อย่างวันนี้มาเจอน้องๆนักแสดงเป็นไงกันบ้างคะหลังเวที
น่ารักค่ะน่ารักทุกคนเลยคือบางคนเคยเจอบ้างแล้ว บางคนยังไม่เคยเจอ ทุกคนก็น่ารักค่ะ แบบมือไม้อ่อนน่ารักทุกคนเลย สวยกันทุกคนเลย
อ่า
ให้พี่ทาฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
ขอค่ะ เพลงนี้แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้
ก็ ฝาก OST นะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์นะคะ The Four Elements นะคะ ก็ช่วยกันผลักดันไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าคนต่างชาติจะได้ดูกันเยอะๆ เพราะตัวนี้ก็มีแฟนคลับจีน มีแฟนคลับอะไรมากันเยอะแยะไปหมดนะคะ คนไทยดูอยู่แล้วเรา support กันเองนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
เผื่ออนาคตจะได้เห็นทาทาเล่นไม้ก็ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะ
<laughs> เผื่ออนาคตจะได้เห็นทาเล่นเหรอ
อ่า
ก็ถ้า
ก็น่าสนใจ
น่าสนใจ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 
นะ บทบาทใหม่
รุ่นนี้จะให้เล่นได้ด้วยเหรอ
อะไรใหม่ๆให้พี่ทา
มันมีนะ
อ่ะลองดูนะคะ ถ้าให้เขียนบทมาสำหรับผู้หญิง40กว่าก็โอเคค่ะ
อ่าเสนอมาเนาะ
ค่ะ
พี่ทาคะขออนุญาตอัปเดตสุขภาพนิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ สุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาก
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าดี ดีทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ดี
แสดงว่า แล้วตอนนี้ทุกอย่างก็แบบไม่ต้องมีอะไรน่าเป็นห่วงมากแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้สดชื่น สดใส
อ่า
แจ่มใส พร้อมลุยงาน จริงๆก็ลุยกันมาสักพักแล้วค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะวันนี้ก็ดูสดใสขึ้นจริงๆดูแบบว่า สวยขึ้นด้วยนะ สวยขึ้นด้วยใช่
พยายามค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือพร้อมรับงานเลยใช่ไหมคะถ้าเกิด
พร้อมรับงานค่ะ
ค่ะ
เต้นได้ค่ะทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าเพราะก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอยู่
คือก่อนหน้านี้ปีกลางปีที่แล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงมากต้องบอกเลย แล้วก็เป็นจุดที่พลิกเลยแหละ ก็บอกกับตัวเองบอกว่าไม่ได้แล้วถ้าปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวละ ต้องกลับมาสุขภาพดีดูแลตัวเอง
อืม
จะได้อยู่กับลูกไปนานๆ
อ่า
ไอจุดที่พี่ทาพลิกนี่คือยังไงนะคะที่พี่ทาพูด
<laughs> ตื่นนะคะ
ตื่น
ตื่นค่ะ ตื่น ตื่น เฮ้ยมีคนมาปลุกเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องดูแล
ต้องดูแลตัวเองก็เลยแบบไปเก็บตัวเยอะเลย เก็บตัวแบบดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องการกินการนอน เรื่องโรคเรื่องอะไรก็แบบ หาคุณหมออย่างจริงจังเอาให้หายเอาให้แบบสดชื่น ตอนนี้ก็ดีดีเลยค่ะ
ตอนนี้เราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะในด้านไหนการกิน
ดูแลตามเหมือนผู้หญิงอายุ 45 ทั่วไปอะค่ะ แต่ต้องดูบ้างค่ะไม่ใช่ไม่ดูเลย
อ๋อ อ๋อ
ที่ผ่านมามัวแต่แบบไปทำงานบ้าง หรือไปแบบไปโฟกัสกับเรื่องอื่น โดยที่แบบไม่ได้นึกถึงว่าแบบเฮ้ยตัวเองต้องแบบคนเราอ่ะทุกคนต้องมี self love เกิดขึ้นต้องแบบคำว่ารักตัวเองอ่ะหลายคนก็แบบ มีคนเป็นเหมือนทาปะนะที่เวลาคนมาบอกว่าแบบรักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆแบบก็รักอยู่ไม่เห็นจะไม่เข้าใจเลยว่าไม่รักยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ววันนี้คือโอเค
อ่า
พอคำว่า รักตัวเองให้มากๆนั่นก็คือการดูแลตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูแล ตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอก แล้วก็ สมองทุกอย่าง everything
คุณหมอมีห้ามอะไรบ้างไหมคะข้อห้าม
ตอนนี้ดี บางทีเขาห้ามแต่เราก็ทำนะคะนี่ก่อนก็ ต้องเลิกดื้อค่ะ แก่แล้วจริงๆ
อ่ะ
ต้องใช้คำนี้แก่อายุมากแล้วจริง ๆ แล้วโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้เยอะเหลือเกิน มันก็ต้องแบบคอยระวังอะนะคะ เพราะยังไงก็ยังอยู่อยากทำงานตรงนี้อยู่ตรงนี้ร้องเพลง
อ่า ลูกชายให้กำลังใจไหมคะ
ให้ทุกวันค่ะ
อ่า
ทุกวันแล้วเป็นที่ต้องให้กำลัง ใจที่ดีที่สุดของเราด้วย ฉะนั้นก็เป็นทางที่ดีที่สุดของทา
ในวัย9 ขวบใช่ไหมคะน้องเรย์ตอนนี้ 9 แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้
9ค่ะเร 9 ขวบค่ะ น่ารักมากเลยอะเรแบบ คือลูกทุกคนก็คงน่ารักสำหรับทุกคนนะเนาะแต่สำหรับทาทารู้แบบ ทำตอนแรกทามองว่าเฮ้ยทาไม่ได้คิดว่าทาจะ enjoy เขาอายุเท่านี้มากเพราะว่าเห็นเด็กอายุ9 ขวบหลายๆคนคือแบบบางทีก็แสบมากบางทีก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่เรเขาเป็นเด็กที่แบบ caring เป็นเด็กที่แบบ มีสัมมาคารวะดีอันนี้ก็แบบโอเคละเพราะว่าแม่ เน้นมากก็ต้องมือไม้อ่อนอยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยแต่นี้ก็เรื่องภาษา ตรงๆแบบ พยายามมากเขาก็พยายามจะพูดภาษาไทยให้ได้แต่เขาก็จะแบบพูดไม่ค่อยชัดแล้วเขาจะอายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ว่าน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โตเป็นหนุ่มละโตเป็นหนุ่มแต่ก็ปากหวานปากหวานแม่สวยแม่อะไรเงี้ยเราก็โอเคพอละไม่ต้องมีใครมาชมเรามากมีลูกเป็นพอ
อ่า
มีมาทางร้องเพลงเหมือนพี่ทาบ้างไหมคะ
ร้องค่ะร้องเพลงชอบร้องเพลงตอนนี้เรเรียนโขน
อ๋อ
เรเรียนโขนค่ะ เป็นตัวพระ จริงจังค่ะจริงจังเรียนแบบใส่จงแบบสีแดงนาฏศิลป์แบบชอบมากชอบแบบ ชอบมาทางนี้แล้วชอบอะไรที่แบบลึกซึ้งอ่ะ
อ่า
คืออะไรก็ตามที่เป็นแบบ ต้องลึกซึ้งอ่ะเขาจะชอบเขาจะอินมากเขาต้องแบบมีประวัติมีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยลำแบบเต้นเต้นบาหลงบาหลีอะไรอย่างเงี้ยเต้นได้หมดนะตาเตอไปหมด
อ่า
ก็โอเคดีดี
อันนี้ อันนี้คุณแม่แนะนำหรือว่าน้องแบบเลือกเลยว่าแบบอยากเรียนโขน
เขาดูเองค่ะเขาดูเองเขาดูเองแต่เขาก็เหมือนมาเหมือนทาเลยนะก็มาสายเต้นก่อนตอนแรกทาก็มาสายเต้นก่อนแล้วก็ค่อยไปสายร้องก็เหมือนกันเลย
อ่า อืม
เหมือนมาแล้วก็ตีระนาดอะไรอย่างเงี้ยคือชอบอะไรที่ไทยๆ บางวันวันดีคืนดีก็จะลุกขึ้นมาลำให้แม่ดูแล้วก็แบบนี่เป็นลูกใช่ไหมปกติดีนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรมาเข้าสิงใช่ไหมลูก บางทีตกใจจริงๆอยู่ดีนางก็ขึ้นตั้งฉากขึ้นมาโอ้ โอเคเลใช่ไหม
อ่า
เลค่ะ
เออเราก็เป็นแม่เราก็ภูมิใจใช่ไหมคะว่าแบบอุ้ยลูกเราแบบกลัวเนาะ
มีทั้งภูมิใจมีทั้งกลัวนะคะ อยู่ดีๆนึกออกมาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ดีก็
เออเออ
ลำขึ้นมาอู้ตายละ
อ่า
องค์อะไรลงหรือเปล่าลูก
เออน่ารักโอเคขอบคุณนะค
พี่ทาขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณ
ะ
พี่ทาขออินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ค่ะ